หมวด ห้า การมุ่งเน้นบุคลากร ในด้านบุคลากรกรมช่างโยธาทหารเรือ มีบุคลากรประกอบด้วย ข้าราชการนายทหารสัญญาบัตร นายทหารประทวน พลทหาร ลูกจ้างประจำ และพนักงานราชการที่ปฏิบัติงานอยู่จริง รวม หกร้อยหกสิบห้า นาย แบ่งเป็นข้าราชการจำนวน สองร้อยห้าสิบสอง นาย เป็นลูกจ้าง พนักงานราชการจำนวน สี่ร้อยสิบสาม นาย โดยการกำหนดอัตรา ทักษะ สมรรถนะ คุณวุฒิเป็นไปตามอัตราเฉพาะกิจที่กองทัพเรือได้อนุมัติไว้ สำหรับการรับบุคลากรใหม่ เมื่อมีตำแหน่งว่างจากการเกษียณอายุราชการหรือการลาออก โดยดำเนินการสอบคัดเลือกตามคุณวุฒิที่ใช้ในการปฏิบัติงาน ตามที่กองทัพเรือกำหนด รวมทั้งเมื่อมีบุคลากรใหม่เข้ามา ได้จัดให้มีกระบวนการสอนงาน โดยการปฐมนิเทศ หรือการจัดการอบรม เพื่อสร้างความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ และวัฒนธรรมองค์กร มีระบบพี่เลี้ยงคอยสอนงาน และเปิดโอกาสให้บุคลากรใหม่ได้เรียนรู้งานเพิ่มเติม การมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่พิเศษ พิจารณาจากผู้มีความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ มีการวางแผนพัฒนาบุคลากร รองรับการเปลี่ยนแปลง ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของกรมช่างโยธาทหารเรือ กรมช่างโยธาทหารเรือ มีการประเมินความผาสุกและความผูกพันองค์การ แล้วนำผลมาวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงการสร้างความผูกพันกับองค์การ เพื่อให้เกิดผลการปฏิบัติงานที่ดีขึ้น มีการสร้างเสริมให้เกิดวัฒนธรรมองค์การในการทำงาน เพื่อให้งานถูกต้องทันเวลา มุ่งมั่นพัฒนา ซื่อตรงโปร่งใส และใส่ใจบริการ มีการประเมินผลการปฏิบัติงานของบุคลากร โดยวัดทั้ง เค พี ไอ และ Competency เพื่อใช้ในการพิจารณาย้ายบรรจุในตำแหน่งที่สูงขึ้น และพิจารณาเรื่องขั้นเงินเดือน มีแผนพัฒนาบุคลากรทั้งระยะสั้น ระยะยาว มีระบบการวัดผลการดำเนินการพัฒนาบุคลากรแบบออนไลน์ และมีระบบการจัดการความก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่ชัดเจน ตามแนวทางที่กองทัพเรือได้อนุมัติไว้ กรมช่างโยธาทหารเรือส่งเสริมให้มีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี โดยกำกับดูแลให้มีการตรวจสุขภาพประจำปี ตามที่ทรกำหนด ส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายในโครงการรีดไขมันไปทิ้งทะเล มีการแจกเครื่องวัดความดันโลหิตให้นคตชยทร เพื่อส่งเสริมให้กำลังพลมีสุขภาพดี จัดให้มีโครงการปรับปรุงอาคารสถานที่ จัดหาเครื่องมือให้เพียงพอต่อการปฏิบัติงาน เพื่อให้สถานที่ทำงานมีสภาพแวดล้อมที่ดี น่าทำงาน ส่งเสริมความมั่นคงการทำงาน โดยการจูงใจให้รางวัลลูกจ้าง และพนักงานดีเด่นทุกปี ส่งเสริมการสวัสดิการและการบริการ เช่น โครงการเงินกู้ฉุกเฉิน การให้ทุนการศึกษาบุตรทุกปี จัดให้มีสโมสรชยทร จัดให้มีห้องออกกำลังกาย จัดให้มีบริการตัดผมราคาถูก การแจกชุดปฏิบัติงานให้กำลังพล จัดเลี้ยงปีใหม่ และแจกรางวัลโครงการ เยี่ยมบ้านน้อง อิ่มท้องกับพี่ สุขสันต์สามัคคี น้องพี่ชย จัดแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคี และโครงการอาหารกลางวันเป็นต้น จากการวัดความผาสุกและความผูกพันองค์การ พบว่าปัจจัยที่ข้าราชการและลูกจ้างส่วนใหญ่ ให้ความสำคัญสูงในลำดับต้นๆ ได้แก่ ตำแหน่งงานและความก้าวหน้า สิทธิกำลังพล เงินเดือนค่าจ้าง ภาพลักษณ์องค์การ การยอมรับนับถือ การปกครองบังคับบัญชา นโยบายการบริหารงาน การสวัสดิการ เป็นต้น ส่วนกลุ่มพนักงานราชการและทหารกองประจำการ พบว่าความคาดหวังของพนักงานราชการได้แก่ อยากเป็นข้าราชการ ส่วนความคาดหวังของทหารกองประจำการคือ อยากได้โอกาสสมัครต่อสำหรับระบบการเรียนรู้และการพัฒนากรมช่างโยธาทหารเรือ การจัดทำโครงการฝึก ศึกษา อบรมในแต่ละปี จากการประชุมระดมความคิดเห็น และการเสนอความต้องการจากนคตชยทร และนคตทร ว่ามีความต้องการเข้ารับการอบรมในหลักสูตรใดบ้าง ประกอบกับต้องผ่านการพิจารณาของผู้บริหารของชยทร ดังนั้นจึงเป็นไปตามความต้องการของหน่วยต่างๆ หรือหัวหน้างาน และสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ของกรมช่างโยธาทหารเรือ สำหรับการประเมินประสิทธิผลของการศึกษาอบรมนั้น จะเน้นไปที่ว่าผู้เข้ารับการอบรมไปทำประโยชน์ หรือสร้างมูลค่าให้หน่วยที่ส่งเข้ารับการอบรมมากน้อยอย่างไร โดยให้หน่วยที่ส่งผู้เข้ารับการอบรมเป็นผู้ประเมิน ภายหลังจากที่จบหลักสูตรไปแล้ว หก เดือน หรือ หนึ่ง ปีเป็นต้น ขึ้นอยู่กับทางหลักสูตรกำหนด โดยมีหัวข้อการประเมินได้แก่ ผู้เข้ารับการอบรมได้รับความรู้ตามวัตถุประสงค์ของหน่วย ผลการดำเนินงานของผู้เข้ารับการอบรมดีขึ้นหรือไม่ ความสามารถนำความรู้ไปสร้างนวัตกรรมให้เกิดประโยชน์ในหน่วยงาน พฤติกรรมจริยธรรมของผู้เข้ารับการอบรมพัฒนาในทางที่ดีขึ้นหรือไม่ เป็นต้น